ตอนนี้นะครับเราพาทุกคนมาถึงสถานีรถไฟน้ำตกแล้วนะครับ จังหวัดกาญจนบุรี เดี๋ยวเราจะต้องไปขึ้นรถสองแถวนะครับ เพื่อต่อไปที่น้ำตกไทรโยคน้อยนะครับ ก็ค่ารถ ขาไป 20 บาทนะฮะขากลับก็ 20 บาทก็ตกคนละ 40 บาทนะฮะโอเคครับเดี๋ยวเราไปขึ้นรถสองแถวกันเลยครับ โอเค ไปเลยเราขึ้น นี่เราอยู่กันที่สถานีรถไฟน้ำตกแล้วนะครับ คนละฝั่งนะอยากถ่ายเลย
เด็กผมไม่คิดตังค์นะครับ ให้นั่งตักได้เลยครับ
ครับ ตอนนี้นะครับรถสองแถวนะครับกำลังจะพาเราไปที่น้ำตกไทรโยคน้อยนะฮะ ก็ใช้เวลาประมาณ 5 นาที
สำหรับน้ำตกไทรโยคน้อยนะครับหรือที่เรียกกันว่าน้ำตกเขาพัง ตั้งอยู่ห่างจากสถานีรถไฟน้ำตกประมาณ 2 กิโลเมตร และห่างจากตัวเมืองกาญจนบุรีประมาณ 60 กิโลเมตร ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่อยู่ติดริมถนนทางหลวงหมายเลข 323 ก็ถือว่าเป็นน้ำตกที่มีความนิยมแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่ใกล้กว่าน้ำตกเอราวัณโดยเปิดให้บริการทุกวันและไม่มีค่าธรรมเนียมในการเข้าชมนะครับ และสำหรับการเดินทางมาเที่ยวที่น้ำตกไทรโยคน้อย ผมจะแนะนำแบบรถไฟนะครับ เป็นขบวนนำเที่ยวขบวน 909 จากสถานีรถไฟกรุงเทพหรือหัวลำโพงนะครับ แบบไปเช้าเย็นกลับขบวน 909 รถจะออกจากสถานีหัวลำโพงนะครับ เวลา 6:30 น.และแบบขบวนธรรมดานะครับ ขึ้นที่สถานีธนบุรี ซึ่งจะมีอยู่ 2 รอบต่อวันนะครับ ขบวน 257 รถธรรมดาธนบุรีน้ำตก ออกรอบเวลา 7:45 น.และขบวน 259 รถธรรมดาธนบุรีน้ำตก ออกจากสถานีรถไฟธนบุรีเวลา 13:55 น.
นี่นะครับเราก็ลงรถสองแถวแล้วนะครับ ก็ค่ารถคนละ 20 บาทนะฮะถึงเวลาที่เราจะกลับเราก็มารอรถบริเวณตรงนี้เลยนะ ก็จะมี ศาลาอยู่บริเวณข้างหน้าของน้ำตกนะฮะแล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นตลาด นะครับ เป็นจุดบริการร้านค้าต่างๆ นะ จุดแวะพักจอดรถนะต่างๆ ก็อยู่ตรงหน้า ของน้ำตกไทรโยคน้อยกันเลยทีเดียว น้ำตกไทรโยคน้อยนะครับ เปิดเวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.เมื่อเรามาถึงนะครับ เราก็จะมาที่จุดคัดกรองก็คือมาลงทะเบียนก่อนนะครับ ก็เป็นทางเข้านะครับ วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะฮะเพราะว่าน่าจะเป็นช่วงปิดเทอมด้วยนะครับ แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วง วันหยุดด้วย นักท่องเที่ยวก็เยอะนะครับผมอันนี้ก็เป็น จุดของ รถจักรโบราณนะครับรถจักรน้ำโบราณ แล้วก็ทางฝั่งโน้นนะครับจะเป็น ทางเข้าไปที่บริเวณน้ำตก เดี๋ยวเราซื้อ อาหารกันก่อน นี่นะครับ ตรงบริเวณของป้ายน้ำตกไทรโยคน้อยนะที่เป็น จุดรถไฟนะฮะที่รถไฟจะขึ้นมาส่งถึงตรงนี้นะครับ ก็จะมีร้านค้านะครับที่เขาแนะนำนะว่าเป็น อาหารอร่อยนะครับ ราคาไม่แพงราคาย่อมเยา นะจุดบริการตรงนี้ก็สามารถที่จะมาซื้อก่อนที่จะเข้าไปข้างในบริเวณของน้ำตกไทรโยคได้เลยนะ โอเคครับทุกคนตรงบริเวณของหัวรถจักรไอ้น้ำโบราณนะก็จะมีจุดที่บอกว่ามี โยกน้อยนะฮะเป็นคาเฟ่นะก็จะต้องขึ้นไปบริเวณตรงนี้เลยนะฮะเดี๋ยวพาทุกคนไปที่ น้ำตกไทรโยคน้อยกันก่อนนะครับ ไปดูว่ามีน้ำให้เล่นไหม นะช่วงนี้เป็นยังไงนะและเป็นครั้งแรกด้วยนะครับ ที่ผมเนี่ย มาเที่ยวที่นี่นะ โอเค เดี๋ยวถ่ายรูปให้น้องปลาก่อน นะฮะ เอาเลย ครับเดี๋ยวเราพาทุกคนเข้าไปกันที่น้ำตกไทรโยคน้อยนะฮะ นี่ก็มีประวัติบอกนะฮะ สามารถอ่านได้นะครับ มีจุดบริการถังขยะด้วยนะครับ ยังไงก็รักษาความสะอาดกันด้วยนะ เพราะเป็นอุทยานแห่งชาตินะครับผม ฝั่งทางด้านซ้ายมือนะครับ จะเป็นจุดบริการนักท่องเที่ยวนะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำนะ เดี๋ยวผมพาทุกคนไป ดูป้ายก่อนนะ อันนี้ก็เป็นประวัติของน้ำตกไทรโยคน้อยนะครับ น้ำตกไทรโยคน้อยเนี่ยเดิมเรียกว่าน้ำตกเขาพังนะ ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติไทรทอง เราไปชมบรรยากาศ ข้างในกันนะครับ นี่ สะพานตรงนี้นะครับ ที่ทุกคนเห็นเนี่ยก็คือเป็นจำลองสะพานข้ามแม่น้ำแควนะ นี่นะครับก็จะเป็นธารน้ำไหลนะนี่ เด็กๆนะครับ ก็มาเล่นกันสนุกสนานเลยนะฮะ เขาก็จะมีจุดนะครับ หลายจุดเลยให้สำหรับนั่งพักนะ นั่งพักหรือว่า มาเล่นน้ำนะ นี่นะครับก็จะมี
มีประมาณนี้แหละที่ ให้
น้ำตรงนี้นะครับ ที่ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นธารน้ำไหลนะ สามารถนั่งนะครับ นั่งรับประทานอาหารชมวิวพักผ่อนได้นะฮะก็จะมีหลายจุดเลยนะเพื่อนๆเห็นไหมครับข้างล่าง แล้วก็จุดที่คนส่วนใหญ่เขามานะฮะก็คือจะเป็นตรงด้านหน้าของเรานี่เองนะฮะ ก็คือตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุด ของแอ่งน้ำนะที่เป็นน้ำตกไหลลงมานะครับ น้ำเนี่ยจะเยอะในช่วงเดือนกันยาถึงตุลานะ เห็นเจ้าหน้าที่เขาบอกนะฮะแต่ว่าช่วงนี้ก็จะมีน้ำไหลลงมาบ้างนะครับ ตรงนี้จะเป็นแอ่งรองรับน้ำเนาะ
น้ำถ้าหน้าฝน น้ำมันจะท่วม
ถ้าหน้าฝนน้ำจะไหลลงจากบันไดนะที่เราเห็นภาพสวยมากๆนะครับ แต่ตอนนี้น้ำน้อย ข้างบนนะครับก็คือโน่น น้ำตกไทรโยคน้อยนะที่ไหลลงมานะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับทุกคน บรรยากาศตอนช่วง 12:25 น.นะฮะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศโดยรอบทั้งหมดก่อน นี่ก็จะเป็นด้านล่างนะฮะก็สามารถที่จะนั่งตามจุดต่างๆนะ ได้เลยนะครับ เห็นเขาว่ามีบริการเช่าเสื่อด้วยนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้เตรียมที่นั่งมาก็เช่าเสื่อได้ ลงไปข้างล่างกันนะครับ
ไปไหนกันนั่ง ไปว่า
เราอยู่ชั้นสองเนี่ย ไปหาที่นั่ง กินข้าวเที่ยงกันก่อนนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวขึ้นมาเอาเท้าจุ่มน้ำนะฮะ ดูข้างล่างก่อนว่า มีตรงไหนให้นั่งบ้างก็จะมี ธารน้ำนะครับตรง บริเวณที่น้ำไหลนะฮะแต่ว่ามีน้ำไม่ค่อยมีนะมันก็เลยเห็นเป็นแค่ โขดหินต่างๆนะฮะ อันนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่ มีแอ่งน้ำบริเวณต่างๆน้องๆก็มาเล่นน้ำกันนะแล้วก็ นักท่องเที่ยวก็มาปูเสื่อ นะครับ พาทุกคน ไปชมบรรยากาศของ จุดร้านค้านะครับ ที่อยู่ภายในน้ำตกนะครับ ก็จะมีหลายร้าน เอาที่เพื่อนๆสะดวกนะครับ ว่าจะสั่ง ร้านไหนนะฮะหรือว่าเตรียมมาจากบ้านก็ได้นะฮะ เอาตามความสะดวกเลยนะฮะ นี่กิจกรรมยามว่างของน้องๆนะครับดีดลูกแก้ว
หาที่นั่งร่มๆได้นะครับ
เราพาทุกคนมาดู ร้านค้าก่อน อะไร ตอนนี้นะครับเราก็เช่าเสื่อ30 บาทนะฮะเพราะเราไม่ได้เตรียมเสื่อมาตอนนี้เราอยู่กันที่ป้ายน้ำตกไทรโยคน้อยอุทยานแห่งชาติไทรโยค นะครับผม เดี๋ยวเรามาหาที่ปูเสื่อกันนะครับเราเช่าเสื่อมาแล้ว30 บาท ตอนนี้นะครับเราก็กินข้าวกันอิ่มแล้วนะฮะผมก็จะพาทุกคนนะครับมาชมบรรยากาศนะที่เราสามารถเอาเท้าเนี่ยจุ่มน้ำได้ใน ธารน้ำเล็กๆนะฮะช่วงนี้มันมี น้ำน้อยนะฮะ ธารน้ำก็จะมีน้ำนิดหน่อยนะแต่ว่าก็จะเป็น บรรยากาศที่เราเนี่ยสามารถ เดินเล่นนะครับบริเวณของธารน้ำได้เลย นะ นี่ เป็นบรรยากาศนะฮะ นะครับ นี่คือบริเวณที่ผมเนี่ย มา เดินเล่นนะ น้ำเย็นนะทุกคนถึงแม้ว่าน้ำจะน้อยอ่ะแต่น้ำเย็นนะวันนี้ถึงแม้ว่าเรานะครับจะไม่ได้ลงเล่นน้ำนะเพราะว่าหนึ่งด้วย น้ำน้อยแล้วก็สองเวลามันไม่พอนะเวลามันน้อย แต่ว่า เราก็ได้เดิน เอาเท้าแช่น้ำนะ ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ตั้งแต่แรกนะฮะน้ำก็ เย็นนะครับนี่ มันมีจุดให้เดิน เล่นได้นะทุกคนนี่นะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณของ ธารน้ำนะตรงหินนะครับผม นี่ นะ น้องเขาก็เล่นน้ำอยู่นะ
สำหรับน้ำตกไทรโยคน้อยนะครับ เดิมเรียกว่าน้ำตกเขาพัง ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติไทรทอง ในอดีตเมื่อปีพ.ศ. 2431 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จประพาสบริเวณน้ำตกไทรโยคน้อย และในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 ระหว่างพ.ศ. 2484 ถึง 2488 กองทัพญี่ปุ่นได้ก่อสร้างทางรถไฟสายมรณะผ่านบริเวณน้ำตกไทรโยคน้อยเข้าสู่ประเทศพม่า และในปีพ.ศ. 2506 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้เสด็จประพาสโดยทางรถไฟมายังน้ำตกแห่งนี้ ปัจจุบันน้ำตกไทรโยคน้อยนับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญอีกหนึ่งแห่งของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
นี่ก็เป็นเวลา 13:30 น.นะครับนักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยมากันเยอะมากขึ้นแล้วนะฮะ บนนู้นนะครับก็คือบริเวณของที่น้ำตกไหลลงมานะทุกคน ข้างบนนะ จะพาทุกคนนะครับไปถ่ายรูปกันบริเวณของ บันไดนะ เอาพี่มานั่งนี่ น้ำเย็นมากเลยครับ น้องๆ คือกฎข้อห้ามนะครับห้ามผู้สูงอายุและเด็กเล็กขึ้นไปเล่นบริเวณผาน้ำตกนะ ตอนนี้เวลา 12:20 น.นะฮะ เดี๋ยวเรานะครับก็จะกลับไปที่ สถานีรถไฟน้ำตกนะฮะ ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 5 นาที ทีนี้รถของเราเนี่ยจะออกเวลา 14:40 น.สำหรับร้านคาเฟ่ข้างบนนะผมว่าจะพาทุกคนไปก็ ไว้โอกาสหน้านะทุกคนเพราะว่าตอนนี้เวลาไม่น่าจะพอแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรากลับไปไม่ทันรอบรถไฟ ตอนนี้เราก็ลงมาอยู่บริเวณของถนนใหญ่นะครับสำหรับรอรถนะฮะ สำหรับใครนะครับที่ไม่ได้มากับรถนำเที่ยวนะฮะก็สามารถที่จะมาเที่ยวได้นะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาทำ one day trip อีกครั้งหนึ่งโดยที่ไม่ได้มากับขบวนนำเที่ยว ไป
มาเลยครับมาเลย
นะครับเราก็จะขึ้นรถกลับไปนะ ที่สถานีน้ำตกก็ราคา 20 บาทต่อคนเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงสถานีน้ำตกกันแล้วนะครับเวลา 14:30 น. อีก10 นาทีนะครับรถก็จะออกแล้วนะอันนี้ก็เป็น ขบวน 9910 นะ จากกรุงเทพ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมตลอดคลิปนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามรับชมคลิปเต็ม การนั่งรถไฟขบวนนำเที่ยวมาเที่ยวกันที่น้ำตกไทรโยคน้อยกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ หากทุกคนชอบคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์และกด Subscribe ช่องของเรา เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ